ไม่โดนมาบทสีแช่กิ้งก่ากิ้งกือ ไปครับ มาไปติ๊กเกอร์ว่ะ ไปติ๊กกุ้งไปติ๊กเกอร์ หูขึ้นเอาแล้วเจอหมอแล้ว เอาแล้ว ตีเก็บเวล เร็วผมต้องการคนในนี้ บัฟให้ผมหน่อยเร็ว เอ้ยกระทืบไม่ได้ยังไม่ปลด skill ลืม โอ้มีคนมาบังให้กดไอ้นี่แล้วลูกแก้ว ขอลูกแก้วบ้างฝั่งผมอะ ขอลูกแก้ว ทางนู้นเขาได้ลูกแก้วกันแล้ว เอ้ยติดโอ้โหง่อยเลยยิ่งกะจะบัฟโหดแค่ไหนกระโดดติดก็ง่อยเหมือนเดิม เอ้ยน้ำหอมจะตายแล้ว เฮ้ยกระทืบเบิ้ลเลยเหรอ เฮ้ยเกินไป กระทืบเบิ้ล เอาว่ะหมอฮิวติ่งทัน เอากดนาฬิกาที่ยืมมา ไอ้กิ้งก่ากระทืบเบิ้ลเพจเลยเหรอทำไมโกงจัง แย่แล้ว แบะ อุ้ย อะไรกันนะครับเนี่ยกระทืบเบิ้ลเบิ้ล ช่องสุดขีด เอาเรียบร้อย โดนแล้วโดนแล้ว เดี๋ยวไปยกเพื่อนขึ้นมาก่อนฮะ ไปยกเพื่อนขึ้นมาก่อน ยกขึ้นมา กระทืบแล้วกระทืบอีกเฮ้ยดึงไม่ทันเฟดแต่ โอ้มันกระทืบสองทีเลยเหรอเอามาฮิวันหน้าวะ โอ้โหกระทืบเบิ้ล กิ้งก่าอะไรกันครับเนี่ย โดนปืนยิงไปเนี่ย เรียบร้อยฮะ คือ กระทืบเบิ้ล กระทืบแบบแปะเฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่งที่โกง แต่ใช้งานยากนิดหนึ่งฮะบางทีก็กระโดดกระทืบให้ได้ กิ้งก่ากระทืบเบิ้ลทำไมกิ้งก่าในโหมดปกติไม่กระทืบเบิ้ลอย่างนี้ได้บ้าง มาครับผมผีจีนร่างแขวมันจะทำอย่างไรให้เจอเซิร์ชตัวเลขอย่างรวดเร็ว ทำไงดีนะ ผมมาแล้ว แล้วผมก็เจอ นอตันเอ้ยทีมติดนู่นติดนี่ โอ้ระยะประชิดแบบประชิดชิบหายไม่รู้จะประชิดยังไงแล้ว ยังตีไม่โดน ประชิดแบบไม่รู้ประชิดยังไงแล้วยังตีไม่โดน แบบประชิดจัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฮะ จัดกว่านี้ก็ โดนบุรี โดนพับไม้ครับผมกดตัวทองผมเธอจะช็อกได้เลยนะ ผมพลาดเอง ที่แบบไม่ยอมกด เอาว่ะกดนกว่ะ เก็บ skill ไงก็ตีเขาไม่ตายฮะ โดนพับไม้ใส่หน้าจ้องเอานก พับไม้กันนานด้วยพวกนี้ หมวดมูลี่หัน ตืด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  กดสเปรย์ย้อนกลับแล้วกดสเปรย์อีกทีหนึ่งสเปรย์2ขวด มีขวดเดียวก็รอดแล้ว มี2ขวดอุ้ยตีโดนผู้อย่างรู้ มันอะไรนักหนา ตืด ตืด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  มิชิโกะเจ็บแล้วน้ำหอม ปลาหมึกกับผีจีนผมว่าผีจีนเฉยๆฮะแม่ง ตัวเดินตีอ่ะ ว่าปลาหมึกพังไม้ผมว่ะ อะไรวะเนี่ย นี่คืออะไร ชิงชิงแบบนายอีฟชิงกันสองทีเลยปะล่ะ อ๋อชิงชิงเขาหมดแล้ว ว่านอตันวะ กูไม่ไหวแล้วกูต้องกดตัวท้องกูโมโห อะไรนักหนาวะนั่นน่ะ ได้แล้วหนึ่งแผลกว่าจะได้สักทีหนึ่งชิงชิงอ่ะชิงไปไหนชิงกับที่ โดนเบิ้ลแผลเอ้ยมีนกมาอีกทีหนึ่ง ผมกดรองเท้าบูทเวน ตืดตืดจ้องเอานกจังเลยอะไรนักหนานกกี่ตัวครับล้านตัวดีไหม เออสักล้านตัวน่าจะพอกดลูกแก้วผมหน่อยครับ ขอลูกแก้ว ฝั่งนู้นเขามีลูกแก้วแล้วผมอันไหนลูกแก้ว ไหนลูกแก้วผมอ่ะ งามแบบสุดนะครับ ลูกแก้วมาแล้ววะ ไม่มี ปัญญาจับเลย ยาเดือดดานซื้อแป๊บเผื่อจะเดือด เผื่อจะได้เดือดสมใจ ดื้อดื้อดื้อเอาวะลูกลักบี้พุ่งไปไหนก็ได้โตเร็ว ดื้อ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  ให้ผมเลือกนะผมคิดว่า พวกตัวแบบว่า วางแบบ ไม่ปืนยิงโอเคจับนั่งไป เออ ให้มันช่วยไปให้มันช่วยไป เออโดนนอตัน คนใบคนนานนะปืนอะ เอาลั่น ตืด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 เอาว่ะ ตืด ตืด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  เจ๊ กระดิ่งแบบมึนๆ กระดิ่งแบบมึนๆเอามีนกมีอะไรวะเนี่ย คือมันมึนน่าเกลียดมากอ่ะ คือมันโดนน้ำแข็งแล้วมันลื่นลื่นแบบลื่นยาว แงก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  เออตีโดนน้ำหอมแต่ตีโดนนอตันสวยครับ ตีน้ำหอมแต่โดนนอตัน ได้แล้ว มาเลเซีย ก็มาดิฮุกฮุก ยืนนิ่งเฉย แฮดฮืดแฮดฮืด แล้วดึงทันทีแบบมีฟองสบู่ ผมให้เลย ดีกว่าแจ็ค กดนกเพื่ออะไร หมายถึงกดตัวทองเพื่ออะไรกัน ตืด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 งานสุดลม ตีหัวทีมเรียงตัว ตีหัวทีมเรียงตัว หมึกยังไม่มาช่วย ได้เวลาประหารชีวิต ไป หาทืดเฮียดเหนื่อยจะจัด ถ้าจะเล่นตัวเกมไวผมยกให้พวกกาลาเทียพวกแบบ น้องถุงกิ้งก่านะฮะ ปลาหมึกหนวดงอกเป็นแผงกันสุดท้ายก็เหมือนแจ็คนะฮะตบได้หนึ่งที